ใข่กระดูกไหมตัดเยื่อพี่ละครั้งคือไข่กระดูกแค่เย็นมาหรออยู่เลยใช่เป็นไข่กระดูกทำไมออกพอยแล้วมาเนื้อครับเออมันไหมขนาดนั้นนะหมดไม่เหลืออยู่แล้วได้เรอกินได้มั้ยเหลือเหมือนกันโดดเงี้ยเลยกินได้แล้วแหละให้โอกาสเจ้าอีกทีเจ้าจะเอาแจีวไปอฮะเจ้าจะเอาต้องไปแจียวไหมอ๋อเอามาแล้วเหรอ เอาไม่ไหวใช่ไหมหรอกบอกแล้วถ้าไม่เกี่ยวไม่ไหวหรอกทำไมอ่ะกินมันหรอกมผมว่ามันจะขาวนะ 3, 2, 1, สามสองหนึ่งแอคชั่นสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุขุมสุนโนแม่แซมไซคุณะคุณได้ยินดีต้อนรับสู่ช่องสำรานดิงจ้าวันนี้จะมาสู่คลิปที่สำรานแบบยาวๆไม่ต้องตัดนะครับกินกันแบบจุูใจไม่ต้องตัดคุณใดคิดด้วยว่ต้องว่ต้องตัดนะเราบอกกันหน้าตรงนี้เลยคนที่คนคิดออกคือมึงไเขาไพูดเขาดู ปกติเราก็ต้องดคำยกนะปกกรเมไม่ไหวนะให่ให่าอย่าอย่าหย่าอย่าอย่าหย่ใหญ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 ่ใหย่าหอ่ทหญ่ใหย่าหญ่ใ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 หย่าหญ่ใหญ่อ่ใหญ่าหญ่ใหญ่าห่อหญ่ใรญ่ใอญ่ใ่ใหญ่น้ญ่่ใหย่ห่ใ่ใหย่หญ่ให่่ใหย่ใหญ่ใหญ่ให่ห่ใหญ่ใหญ่่ใหญ่ใก่ใหญ่่นใหญ่่ คยกินเขาบอกเป็นปกติหมูมันก็เป็นเส้นเล็กๆเนาะอืมโอ้น่ากินว่ะมาเดี๋ยวเราลองก่อนอันอันนี้นี่คือไข่นี่มันคล้ายๆมันอย่างเดียวกับไข่มันใช่ไหมไม่ใช่ไม่ใช่โบเมนโบเมนว่บเยลลี่เอาอันนี้ก่อนมั้งโหอ้โหเขาเนื้อที่มันร้อนนี่มันเพิ่งขึ้นจากเตาเมื่อกี้ไหนวะเออแต่เนื้อมันเหมือนเยลลี่เลยว่ะ ซับสับสับกราดอกลองน้องไปอ๋อนี่มันนี่คือกระดูกกระดูกไขาอยู่แค่นี้ไขาอยู่เดินน้อยหน่อยน้องเอ้านี่นี่ผมก็นึกว่าอันนี้ไขาทั้งหมดโอ้ไขายขาอยู่แค่นี้อ่าฟังกับเสียงนะคะทุกคนโอ้ร้อนๆเลยครับเย็นลวกไหมนะลวกไหมนี่สำงานหอมหอมกลิ่นลวกปากหน่อยนึงไม่มากินลวกมือแล้วหยุดด้วย อันนี้หอมกินเนื้อมันหอมกินเนื้อเนื้อวัวบันวัวอะไรเงี้ยหืมมันเหมือนเยลลี่ใช่แต่มันมีรสชาติวัวที่เข้มข้นมากใช่ไหมมันหอมทั้งตัวเลยฮะมันหอมมันหอมเนื้อหอมเนื้อเข้มข้นอ่ะเหมือนเหมือนมันเป็นน้ำซอสเขาจะเรียกว่าอะไรนะเหมือนเป็นน้ำซุปวัวไหมเอออารมณ์เหมือนน้ำซุปวัวน้ำซุปวัวข้นๆใช่ไหม เหือต um <Eso cuanto S 2> <iah> ้มกระดูกนะอ่าเหมือนน้ำต้มกระดูกวัวแบบคนๆเลยเฮ้ยอร่อยมากพี่เดี๋ยวนะแต่ชิ้นหนึ่งนี่เขามีแค่นี้ใช่ไหมเลี่ยกไหมนะไม่เลี่ยนนะคำแรกคำต่อไปไม่รู้คำแรกไม่รู้คำแรกเราเลี่ยนน้องต่อไปนี่กระสิตเอาเรื่องเดี๋ยวเฮ้ยแต่ว่าต่อชิ้นมันมีไม่ไม่ไม่เท่าไหร่มั้งอือเดี๋ยวดูจิ้มเจียวเมีะจิ้มเจียวดูอืม เจ้ากบเลมอมันตัดตัดเพราะว่าขั้นกินอันนี้โดดๆมันกระชิดมันก็จะออกเป็นเหมือนน้ำซุปวัวไปเลยแน่มันกระชิดเรียนพร้อมได้หมดอ่าแต่พอกินกระเจามันก็จะตัดอืมอร่อยดีนะมันต้องตัดหนเลยแหละอันนี้อันนี้นี่ซื้อซื้อได้ที่ไหนบ้างโอซื้อมาเผื่อคนหนึ่งมาอยากชิมดังในเพจนะ่นรึวะน้อาแช่เย็นมาแต่ผมก็เห็นคลิปที่คนจีนเขาทํากินนะเขาจะเขาจะไม่ได้หั่นอย่างเราอ่ะแต่เขาจะเป็นท่อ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 นแล้วเขาจะโรย อ่าแล้วเขาจะโรยน้ำมันพริกอะข้างบนเออแล้วก็เขาเขาชิมมันเขาเขาชิลรวงเขาจะดูดนั่นปรอดูดดูดเขาจะจุบจุบจุ่มุบจุบจุจุบจพอดีคำอืมอันนี้เรือเราจะทำยาวๆนี้ก็ได้ไงเอาภาพเฮ้ยอันอันนี้อันนี้มันหมดเลยนี่มันคืออะไรขายขายขายเออโอ้ยทำหน้าเลี่ยนเออโอ้แต่ว่ามันไม่เลี่ยนเว้ยเพราะว่ารสชาติมันไม่ได้ไปทางเหมือนเรากินแบบมันวัว แต่รสชาติมันมันเข้มข้นเหมือนเรากินซุปบวบโอแล้วคำว่าอะไรเดียวที่ลรานเป็นไงแอมไหมหรือว่าไงก็ก็ได้อยู่นะมันมันน่าั้าคือถ้าใครชอบกินเนื้อย่างติดมันจะชอบมันเพราะว่าอันนี้มันออกมันเนื้อแหละมันมันเลยดแหละออมันไขมันนั่นแหละเดี๋ยวเป็นเยลลี่อันนี้ว่ากินหลายล้วนี่เนะ ไข่มันดีมือเดียวไม่อ้วนไข่มันวัวเป็นไข่มันดีเหมือนกันตัวถ่ายหน้าผมไปสมานักตอนเชื่อเดี๋ยวถือไว้เหรอจะถือกินเหรอเปลี่ยนได้อ่พีสำนถืออ้ำเลยกินเลยกินเลยอุ้ยอุ้ยร้อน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 รกินแล้วแร็ปได้เหนียวพี่อ่ะขอตั้งกล้องก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวคุณผู้ชมเวียนหัว นจะได้นแน่น่าจะนะเพราะว่านี่มันมันบ่มีเนื้อไรเงี้ยมันแต่ถ้าเอาคลุกข้าวมันแล้วจะมันลองไหมร้านนีข้าวนะคลุกข้าวมันเนื้อหนียวเอาเมื่อไหร่นี่ลองข้าวเหนียวดูก่อนออเตีมันเหนียวมาดูข้าวเหนียวก็ได้เราก็ลองในสูตรของเราดูแต่ตามร้านสเต็กอยู่นี้ก็นิยมเนี่ยเมนูเนี้ยมีแล้วเหรอมีแล้วเหรอมีนะขอของ ของอเนื้อแท้ก็มีมั้งเห็นเห็นเห็นบอกจะเพิ่มอยู่ในเมนูอยู่เห็นตอนนั้นแกบอกแกจะเพิ่มเมนรูจะเพิ่มเ่ะเมลโลโบนอะไรของแกสักอย่างน้องคัดกินกับเจียวกับผักโอเคแค่ว่าขั้นกินตเปล่ามันถึกเลี่ยนเลี่ยนเลี่ยนเลยเลยมันเหมือนซุปวัแบบเข้มเข้มอ่ะแต่ว่ามันมันก็มีความเลี่ยนในตัวของมันเองอยู่อ่ะแต่ถ้าเกิดกินตัดกับอะไรเผ็ดๆอ่ะมันจะกลมกล่อมพอดีใช่ไหม วหาซื้อยากอยู่เหมือนกันนะกว่าจะหาซื้อได้ใช่ไหมใช่หือเพราะว่าไปไปหาซื้อเนื้อตามตามเคียงเนาะก็ผมไม่สังเกตบมมีว่ะผมมีไหมก็ตามเขียงท่าใหญ่ก็จะเป็นแบบเป็นน่องก็เป็นชิ้นใหญ่เลยเขาไม่ได้หั่นครึ่งมาอย่างนงี้ยแมนคือคือน่องกันน่องมันเลยเห็นตามหม้อน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวไหมที่เราชอบตะเกียบไปคุยคุยคุยออกมาเนี่ยผมว่ามันก็ตัวนี้แหละแต่เนี่ะคือเขาต้มจนผดแลมันก็ใส มันมันจะไม่เป็นอย่าง,ง <c oughs> นี้เนาะต้องมีอะไรพี่เหมือนพี่<ด>นึกอะไรอหรอไปเอาเดี๋ยวไปเอานีก่กันกระเทียมอ๋อแกไม่ได้กระเทียมมาอร่อยมากอร่อยมากกินใช่ไหมมันอร่อยนะสำหรับคนที่ชอบกินแบบมันเนื้อเราต้องกินแบบร้อนๆเลยอนะ่ะเนาะใช่ แต่ถ้าคนแบบว่าไม่ไม,ไม่ไม่ชอบเนื้อติดมันอ่ะก็จะเกลียดไปเลยเพราะว่าหอมนะมันหอมมากใช่มันหอมมากหอมกลิ่นเนื้อมากอันนี้ยอมรับเลยขออนุญาตชิมนิดนึงแล้วพามาลองเข้ามา, <ทำ S 2> มาดูเนื้อค่ะขอชิมแป๊บนึงอยากรู้มากเลยว่าถ้าเป็นมันสีเหลืองอันเนี้ยโอ้โหมันสีเหลืองอน,น้่มันจะเหมือนกับสีขาวไหมอันนี้แบบกมหัวหน่อะไรกยวๆอ่ะเ็พิยวๆอืมอืม มันสีเหลืองอ่ะกลิ่นหอมว่ามันสีขาวมากินแต่ละนิ่งมันฟุ้งในปากไหมมันกินไข่มันเป็นก้อนๆเลยที่กินเข้าไปแล้วก็แบบแตกบึ้งใช่่แตว่ามันจะมีรสเนื้อเยอะรสเนื้อแบบจุ๊บรสเนื้อเข้มๆเลยนิดเดียวนิดเดียวขอนิดเดียวอ๋อตองงูบอกเลยเลยขั้นขั้นบุมีอีหยังแก่ะในเลียนเลียนมากเลยเลียนไม้แต่ตอนแรกบอกไงแย้วแย้วยอมใจคนจีนที่กินแบบตับ เป็นชิ้นใหญ่ๆกินเข้าปากโอ้โหนะเข้มข ER> ้นเกินเข้มข้นมันไปลดเนื้อแบบเข้มๆเลยอ่ะเข้มข้นมากอ่ะแล้วคิดดูถ้าเราอันนี้คือเราปรุงโดยการโรยรสดีไปหน่อยถ้าเรากินไปแค่นี้เองนะเข้มข้นเข้มข้นเลยนี่แต่ว่ารู้รู้เปล่าว่ามนุษย์เป็นสัตว์ชนิดเดียวที่กินไข่กระดูกได้จริงเหรอสัตว์ชนิดอื่นกินไม่เป็นเพราะอ๋อมนุษย์กับลิงเพราะทำไม เวลาสมัยก่อนอะลิงมันโดยฉลาดมันมันเหลือแต่กระดูกไงโลกไม่มีอาหารอะมันก็ทุบกระดูกกินไขกระดูกข้างในมันโดยฉลาดลิงอันนี้เป็นความดูมาดูมาใช่ใช่เพราะว่าสัตว์อื่นเน่ยเขาทุบไขกระดูกกินไม่เป็นเนี่ยวิตามินน่ะเอถึงสามเลยนะไอ้พวกเนี่ยใช่เหรอใช่วิตามินคอลลาเจนส่วนใหญ่กินแล้วสุขภาพร่างกายแข็งแรงมันเป็นไขมันดีเหรอแต่ไม่ไหวยิ่งว่าแม่งเข้มข้นเกินรสชาติเข้มข้นเกินโคตรเข้มข้นแบบโโอ้หเหมือนทุบแบบเคี่ยวเป็นสิบวันนะ ผมมีคำถามครับยูริกเนี่ยไข่กระดูกมีสูงไหมฮะไม่มีไม่มีไม่มียูริกนะไม่มีใช่ไหมไม่เหมือนกระดูกอ่อนใช่ไหมไม่มีเอาดีๆนะแน่ใจนะโยมไม่มีไม่มีพวกนี้เขาป่านะมีนะเจ้าได้ป่าโอ้ยสุดยอดกินป่ะอืมกินจะลองเลยลองไหมลองไหมชิมนะพี่โยกเพราะว่ามันกลังร้อนอยู่ใช่ถ้ามันเย็นแล้วมันจะเขาเรียกว่าอะไรมันจะเป็นมันจะเล่นเล่นก้อนไตไตเหรอเนาะไอพวกนี้กินเย็นๆไม่ได้เลยอ่ะใช่ป่ะ ยกเอายกเอานิดเดียวพอเด้ออ่ากินเยอะไปเต็มคนไหมจิ้ตามเลยไม่ไหวไม่ไหวเต็มคนเกินไปใช่ไหมอะอุ้ยแปลกๆอ๋อโยคนไม่ชอบเกี๊ๆใช่โยคนไม่ชอบอะไรใหญ่ๆเพรมีอย่างนึงไม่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 ท่าพูดท่าพูดเขากินเขาไม่ตัด นะกินกินกับขนเหนียวเปนล้วเลยผมว่าอร่อยดีเบ่อือกินไปอันเดียวอะ่ะไม่เหมือนได้ได้สารอาหารครบถ้วนเลยอันนี้คือโรยรสดีมันใช่ไหมถ้าไม่คิดมากนะเวลาข้าวเหนียวแบบจ้ำๆแบบอย่างเงี้ยมันปลดไปอ่ะอารมณ์เหมือนกินข้าวจี่โอยรสดีเหมือนกันเรรน,เน่ยอ๋ออรสชาติมันแน่นมันแน่นมันหนักมากข้าวจี่โอยรสดีที่มีกลิ่นเนื้ออยี้างงมอืมออเนาะเอาเนี่ยวะครับเพื่อเเลยวะเทกเจอร์มันไล่นะแต่รสชาติมันหนักมากอ่ะ อันนี้คือครั้งแรกว่าพี่ที่ที่เคยกินนี่ครั้งแรกครับเทือแรกครั้งแรกครับเทือแรกเลยเพรเคยกินไงอ่ะแล้วเวลาแบบว่าจากจังหวัดที่เขาล้มวัวล้มอะไรกันไข่กระดูกนี่เขาไม่ไม่เอามากินกันหรอกคงไม่นะส่วนมากเขาถิ่มเลยเขาคนไทยคงไม่ชอบแนวนี้หรอกส่วนใหญ่อะส่วนมากเขาถิ่มเลยเคยเคยกินอะแบบที่มันเป็นเหมือนกับเขาต่อว่ะขาวัวที่อยู่ในหม้อก๋วยเตี๋ยวว่ะเวลาเขาปิดร้านอะไรอย่างเงี้ยเคยกินอย่างนั้นมันก็คงอย่างเดียวกันนี่แหละแต่นั้นอะไขมันข้างในมันจะหด เป็นก้อนใสๆแล้วแต่อันเนี้ยกินเข้าไปอ่ะเท็กเจอร์ของมันอ่ะไอสัมผัสแรกสุดเลยนะเหมือนกินเนยอ่ะเนยแล้วก็แบบว่ากลายเป็นว่ามันเกาะอยู่ทั่วคอทั่วปากไปหมดเลยตอนเนี้ยเชื่อไหมตอนเนี้ยถ้ากินน้ำเย็นตามนะเป็นไข่เลยเป็นไข่ขึ้นไลยเย้งเอาเรื่องเอาเรื่องเอาเรื่องนี่คือเอาเรื่อง ยี่สิบลาไม่ใคยโอ๊ยแกกินได้ทุกอย่างนะแต่นี่มันคงหนักเอาเรื่องหนักดีดีดกินได้ไหวก็ไม่เป็นไรบังคับพี่มากินไหมเนี่ยคือเป็นคนที่แบบกินกินอีอย่างที่แบบมันๆบ่บ่ค่อยได้ทีกินได้นิดนึงถ้าแบบกินมันๆปุ๊บเนี่ยมันสิแบบมันมันสิเลี่ยนแล้วมันจะขนลุกคือเป็นคนที่แบบพอกินพอกินมันๆได้บ้าง เห็นบ่อทนายไข่เจียวที่ว่าอันยางยางทานร้านอาหารตามสั่งที่เขาที่เขาเจียวไข่แบบโอ้โหแบหอมอยากกินมากช่างเก๊ไอ้ไข่เจียวจานนึงกินได้ประมาณสามข้ามขนาดเลยเลี่ยนมันไข่ไข่เจียวนะเออไข่เจียวก็เลี่ยนเหรอเลี่ยนแค่ไปเจอบางเจ้าที่เขาใส่น้ำมันหลายที่มาอมน้ำมันนั่นแหละเออเอาเลยมันกินกินกินเพราะแสบที่เหลือคำโตครับทุกคนโอ้ แปลว่าพวกอาหารที่รถไม่จัดนี่ไม่ชอบกินเลยใช่ไหมมันเลี่ยนคันมีน้ำมันคั้นมันมีคันมันเป็นมันเป็นมันอ่ะนะบอบอวบคอยสันทัดมันเลยพวกอาหารฝรั่งอะไรอย่างนี้ถ้าเกิดเราเอาลงกระทะโดยตรงเขาจะกลายเป็นน้ำมันเลยใช่ไหมอ้ยใช่มันหายหมดเลยย่างหมดเลยกินน้ำมันเลยกินน้ำมันเนื้อคือน้ำมันเนื้ออะถ้าเขาไปผัดเป็นข้าวผัดน่าจะหอมมันเข้มข้นเกินผัดมันเนื้อเขาไม่ถ้าผัดเป็นข้าวผัดนี่น่าจะหอมนะเพราะว่ากลิ่นกลิ่นมันมันเยอะอะมันเนื้อ รสชาติมันหนักมากล่ะมันก็ละมานคุณไม่ไหวคุณพอได้นะคะก็คือบอกท่านผู้ชมไปเลยว่าไม่ไหวเราก็บอกว่าเราไม่ไหวล่านนี้ยังไม่หมดใช่ปหมโครงกระดูกเนี่ยมีหมดแล้วหมดแล้วมีแค่นี้แหละอันอันอันนอกเล็กจักอันเดียวอันเดียวเออันเดียวอันที่มีมดแล้วเฮ้ยเฮ้ยเขากินกันหมดคุณบอกคุณไม่ไหวคุณแซงผมไปตอนไหนเนี่ยแอบแค่ทิ้งอ๋อ ควาจริงว่าผมเป็นคนผมเป็นคนที่ชอบกินมันเนื้อมากพี่้ชอบเลี่ยนเลี่ยนใช่ไหมผมชอบมันเนื้อชอบกินมันหมดนี่รู้สึกว่ามันก็คือสามข้อกระดูกใหญ่เนาะหกครึ่งเนาะก็คือประมาณสามร้อยกว่าบาทหมดนี้สามร้อยกว่าบาทมีราคาอยู่หรือว่ามีราคาทำไมแพงอ่ะราคาได้แหละปกติกระดูกวัวตามเขียงแพงไหมไม่เคยสื่อปะกระดูกกระดูกง้อเลยตามตามแขีไม่เคยสื่อเลยเดี๋ยวมันต้องเป็นวัวพันธุ์ปะ หรือว่าวัวอ,อะไรก็ได้เหมือนกันนั่นหมดแต่เกาหลีชอบกินอ่ะใช่ใช่แต่ที่เกาหลีเขาจะหั่นอีกทางนึงเขาจะหั่นกันเหมือนบ้องไมใบไผ่ใช่ไหมแล้วก็แล้วก็แล้วก็จุ๊บจุ๊บอิออยกอิยกกินคำเดียวอิยกกินดูเลยไม่ไหวไม่ไหวอ่าเป็นอิหยกมันมันชาติมันแน่นมันอร่อยอเลยเลาที่ผมกินของดีๆมันก็เป็นเทียมเลยเทียมแล้วเดียวไปดูของจีนจริงๆอ่ะ เขาใส่น้ำมันพริกของจีนลงไปคนจีนชอบกินน้ำมันคือแบบเป็นเป็นเป็นความมันของอันนี้ไอ้น้ำมันพริกเป็นกระปุกกระปุกอ่ะคนจีนชอบกินน้ำมันแล้วก็ซอสแบบปุ๊บปุ๊บมันมันอ่ะูคันบดไอเทียวกับพักเนี่ยไปเปลี่ยนเลยเลยนี่ไปเป็ี่นนะตอนแรกใครบอกจะไม่ทําเจ้านะนี่ไงดีนะดีแล้วให้ไปทําก่อนอย่างเงี้ยแหละเนี่ยนวดออกคุณเนี่ยคุณดองไร้วดออกเลยคุณทำไรคุณต้องปรึกษาบัดดี้มั้งนะ เราต้องทำอีกหลายเทปนะเนี่ยืเพราะว่ากินนี่หลายน้องเนี่ยคอคอเข้าพอดีเนี่ยอ้ยหายเลยเนี่ยมิดจับไม่หายอ <c oughs> ิ๋นิดีคอลลาเจนเลย,ยใช่เฮ้ยเขาเนี่ยเดินไม่ไม่ฝืดแล้วนะพี่แต่ว่า,านะหัวใจเนี่ยคือไอ้นี่เลยัขณะต้นเทปพี่น้องหน้าเด็กลงเยอะเ,เนี่ยกินคอลลาเจนไปอิ๋นิดเลยใช่ใช่ ไอเรากระเทสซะด้วยน่า็กอายุ16แล้วกันเนี่ยใช่ใช่กินเยอะเด็กกินเยอะเลยันนี้ก็ว้าวุ่นเลยจะกินยังไงให้หมดเลยว้าวุ่นเลยหมดแล้วเนี่ยหายากหมุนพลาดอ่ะยังเหลืออีกฝั่งหนึ่งขโมยเปบี้เออพี่หนองกินได้พี่หน่องกินไทำโตโต้ไม่ใช่แนวเขาไม่ใช่แนวเาอย่าดิ้นไป อยากแสดงความอ่อนแอคนอื่นเห็นเอากระมันมันมันคนลุกนะไม่ใช่แนวครับคุณรู้ไหมถ่ายเทปไม่เสร็จผมจะทำอะไรจะรีควาเราจะออกมาซอร์โคค่อยเร็วเลยแล้วเปล่าเอาไม่อยู่พูดเลยโอ้โหใส่ปะหาแนวกันหาแนวกันอมาไอ้คำโตโตเดี๋ยวหาแนวกันหาแนวกันมาหาแนวอะไรฮะหาแนวกันหาถ้าไม่ไหวก็พอหาแนวกันนี่นะนี่หมักไว้อย่างเงลยยังหมักไว้หมกไว้ไม่ไหวก็พอไม่เป็นไร มันไม่ใช่อาหารที่กินได้เยอะขนาดนั้นอ่ะจะกินได้เรื่อยๆนะต้องห,อหรือว่ายังต้องต้องเอาไปไปผสมกับอีกอย่างบ้างไม่ที่ผมเห็นเขาเสิร์ฟตาลร้านสเต็กเขาโรยเครื่องเทศเยอะมากนะค่อนข้าง <ๆ S 2> <ๆ S 1> หนาเลยเนาะแต่ัน <gambling> นี้ก็เค็มแล้วนะจะเป็นเครื่องเทศเกี่ยวกับเรื่องกลิ่นเรื่องอะไรพวกนี้เขาโรยเยอะมากนะว่าเครื่องเทศแบบอัดที่ิตัดอันกินอันอันมันใช่ไหม ต่ทำไมที่ผมดูโลเขาไม่โหดขนาดนี้วะโลคนนิดเดียวเน,น,นี่ยสองอันนี่แหละจุดใจใไข่มาจุกอ,อกอหมอเสียงเสียงตอนนี้ไข่ไขก่กระดูกเกาะคออยู่เดี๋ยวขึ้นน่ไปนอนหายใจเบาๆได้ไหมเดี๋ยหายใจผ้าผ้าเป็นทั้งปากอยู่ครบแกง๊งเังไนอนหรือเปล่าโอเคจะพาไปไหนที่นี่ก็มีเนื้อเนี่ยนะมีเนื้ออยู่ไม่ไหวก็พอไม่ต้องตืนจ้ะไม่ต้อง ก็ไหวมพดฟอมหละพี่น้องไม่ชอบเปล่าแค่ทำเสียงเฉยมันมีใครขัดดูขึ้นมาได้หรอขั้นพี่น้องอีฟซี่คนใดอยากคู่มันเป็นแนวใดลลองไปหาซื่อมาคิดกินมือด้อพี่น้องว่ากินไปแล้วน่ะอารมณ์มันจะเป็นประมาณไหนแต่คือผมบอกได้เลยแบบเลี่ยนเลี่ยนครับเลี่ยนเคยกินมันเนื้อเหลืองไหมเป็นสีเหลืองอ่ะอันนั้นมันจะแข็งใช่ไหมอันนี้รสชาติเดียวกันแต่ ละลายมันเตมมันจะิมเยอะเหมันก็คือว่าเอาเข้าปากปุ๊บมะต้องเคี้ยวโอ้ยจำนวนจำนวนผู้เชี่ยวชาญด้านเนื้ออยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นหางกระลอกที่ใส่แต่คนเดียวเน่ใช่แล้วกระชากได้พ่อบอกเลยว่าคลิปนี้เป็นคลิปแรกที่พี่สํารานไม่ไหวไม่สู้โอ้ยเอาเรื่องเอาเรื่องเหรอเนี่ยเอาเรื่องเข้าใจผมหรือยังเวลาที่ผมบอกไม่ไหวเนี่ยมันเป็นยังไงถ้าพี่ดองจะแพ้ทางของแนวแนวไหนแนวดิบอ่ะ อะไรก็ได้ที่แบบไม่ได้กินซ้ำๆๆๆๆๆนะถ้ากินซ้ำจะแพ้ทาคุณลองกินซอยชูทั้งวันเลยที่ของมีอาหารอะไรที่แบบไม่ชอบมากที่สุดไม่ชอบมากที่สุดอไม่ชอบกินแบบเปรี้ยวอ๋อไม่ชอบแบบเปรี้ยวเสยวฟันไมไม่เสยวฟันมันมันเป็นรสชาติที่เรากินยังไงมันก็ไม่อร่อยอ่ะ เปรี้ยวอ่ะเราเราไม่จอยกับมันอ่ะบางคนไม่ชอบเปรี้ยวอืผมไม่ไม่รู้สึกดีกับมันอ่ะอืไม่จอยแต่ของหวานนี่คือเลิฟเลยชอบมากถ้าไม่จอยหวานนี่ได้นะเผ็ดหวานเค็มแงยได้โอเคเดี๋ยวค้างหน้านี่คือจะเป็นข้างหน้าจะเป็นอ่าทองหยิบทองหยอดฝอยทองทั้งหมดกองรวมกันข้างหน้าเอาไปแล้วตัดขาเลยเอาบ่เอาจากอีพี่ปะเฮ้ยอร่อยตัดขาดิอย่างเอ้าบ่เอาบ่เดี๋ยวจัดให้เอาเนอะอะไร ของหวานของหวานเต็มโตเลยคนเราจะกินของหวานได้เยอะขนาดนั้นเหรอพี่เอาเฮาเน้นเต็มก่อนกินเห็ดไหมฮะกินเห็ดไหมเห็ดเออเห็ดเมาเห็ดเมาเพราต้องกินที่ไปกินเห็ดมากเราต้องกินนี่เขาโรงพยาบาลกินเหล้ากินเบียร์ดีกว่ามันสบายบางคนไม่รู้อยู่นี่กินไปเมาเข้าโรงพยาบาลไปดีกว่าเราเดดี๋ยวติคุกไปบวกไว้พี่ต้องอีพี่นี่ก็ถือว่าอร่อยก็ โอเคทำเต็มซิฟกันเมื่อพูดถึงพูดถึงจิงใจดิ่โอเคโอเคผมนักการสำรานจริงใจที่จริงใจเต็มซิฟนีฟสำหรับผมในไฮไฮเจ็ตเฮ้ยเฮ้ยให้เยอะไปเปล่าไฮเจ็ตถามความรู้สึกเลยถามความรู้สึกเลยตอนนี้ขึ้นมาที่คอแล้วยัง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 อยู่เนี่ยยังยังยังมันพยายามจะขึ้นมาไหมพ่อจะขึ้นมาพ่อจะขึ้นมาอยู่ข้างล่างกันละจต่ว่าขั้นตอนทพักพี่น้องแย่แย่เอาเรื่องสำหรับคนที่ชอบ กลิ่นเนื้ออันนี้แนะนําแต่ว่ากินเยอะไปก็เ็าเลี่ยนนะเลี่ยนแต่แต่ว่าสําหรับคุณที่วามากินมันกับอัิถือปากก็ได้ <c ười> แต่ว่าสําหรับผมกับบ <c ười> ไม่ไหวไม่ไหวบซููน <ะ S 2> แนะนาแนะนําว่าแบ่งกับเพื่อนคนละคำก็พอแล <c ười> ้ว<อ>เอาร <c ười> <ทำ S 2> <อ>ู้รสชาติขั้นประมาณนี้นะพี่น้องนะอื่นมูพวกมากินหลายไร้หรอมาช่วยกันซิมแน่หรือไม่ก็น้ำจิ้มถ้าถ้าคนไม่กินไม่กินขมก็อาจจะเป็นแบบ ซีฟู้ดแบบแซ่บๆไปเลยอ่ะให้มันตัดอ่ะให้มันตัดเออมันต้องตัดให้มันตัดมันอืมให้มันตัดเลี่ยนนั่นถึงว่าไอคนจริงกาโรยไอ้น้ำมันพริกเยอะจังเนี่ยตอนเนี้ยเนี่ยมันรู้สึกปากปากเริ่มมีไข่ขึ้นใช่ไหมคันมาลิ้มฝีปากแดงอารมณ์เหมือนทาลิปมันใกล้เคียงมันจะมีเมนูในพัตตาคอน่ะเขาจะเอาไอ้ตัวเนี้ยไปอบแบบนี้นั่นแหละแต่ว่าเขาจะ เอามาทากับขนมปังฝรั่งเศสเอ๋อใช่เคยเห็นอยู่ขนมปังฝรั่งเศสแบบกรอบๆนะที่มีที่มีเป็นเป็นขนมปัง<ช>คล้ายๆบาเก็ตมามามาคัตอย่างนี้ใช่ไหมแล้วก็ปาดใช่ไหมใช่เออเนาะขั้นว่าเอาออกมาท่าหนาขนมปังแล้วก็กินขึ้นจังเไม่ไมลาดนุม่มไหมเนาะเทมหน้าสมูทลาดนุ่มอะไรบัวจะเป็นของข้าเนี่ยบัวบัวเยอะบัถึงแปลว่าขนมปังแผ่นที่เ้าเอาเอานุ่มเอานุ่มมาลาดนะแต่ว่าเอานี่ลาดแท่นนะกัสิผมคิดถึงขนมปังอะไรรู้ไหม ้ขนมปังฝรั่งเศสที่ที่เวลาเราไปลงเกลือจะมีแบบคนัมบูชาเขาปั่นขายอ่ะนี่ถ้าเอาเนี่ยปาดลงไปกินกับผัดกันอะไรโอเคปาดกับบเกตอ่านั่นแหละอ่าไาดด้วาาาปาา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 ัากาาากาากาาากา่าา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 นาาาเาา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 นาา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 ดาาาาาาา้องาา้า เป็นให้ใจน้องจะได้หาคลิปดีๆมาให้พี่น้องเบิ่งโดนๆจะได้ลุ้คลิปโดนเลยน่ะเดินว่าพี่น้องมาคิวในกาแฟกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อไปก่อนใหจายกันก็มีอย่างไรฝากไว้คือเก่ามักสำลักแน่นอนแต่ให้มักโดนๆด้อพี่น้องเด้อสำหรับมือนีอีพีนี้เขากล่าวคข้ามาสวัสดีครับมักโบอดมักขนาดไม่อร่อยก็ยัง